สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอการพูดโน้มน้าวใจเรื่องอาหารเสริมลดน้ำหนัก ความหมาย การโฆษณาหมายถึงการเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร หรือแนวคิดเกี่ยวกับสินค้า บริการบุคคล หรือองค์กร ผ่านสื่อต่างๆ ด้วยวิธีการที่มีเป้าหมาย เพื่อสร้างการรับรู้ กระตุ้นความสนใจ โน้มน้าวใจ และจูงใจให้เกิดพฤติกรรมตอบสนอง เช่น การซื้อการใช้บริการหรือการสนับสนุน ความคิดเห็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ลักษณะสำคัญของการโฆษณาโน้มน้าวใจ ตัวอย่าง ผอมเพรียวใน 7 วัน ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย เป็นถ้อยคำโฆษณาที่มีเจตนาโน้มน้าวใจ โดยใช้วิธีการกล่าวเกินจริง และชูจุดเด่นที่เกินความเป็นจริง เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้บริโภคที่ต้องการลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องใช้ความพยายามหรือเสียเวลา ซึ่งในความเป็นจริง การลดน้ำหนักอย่างปลอดภัยต้องใช้เวลา การควบคุมอาหาร และการออกกำลังกาย ดังนั้นข้อความนี้จึงเป็นการชวนเชื่อและโน้มน้าวให้เชื่อว่าสินค้ามีประสิทธิภาพสูงเกินจริง ทั้งที่อาจไม่มีหลักฐานรองรับ 2. มีเป้าหมายชัดเจน ตัวอย่าง หุ่นเป๊ะทันใจใน 14 วัน ด้วยสูตรเร่งเผาผลาญไขมันเฉพาะจุด ประโยคโฆษณานี้ใช้กลยุทธ์การโน้มน้าวใจหลายอย่างร่วมกัน เพื่อจูงใจให้ผู้บริโภคสนใจและเชื่อว่าผลิตภัณฑ์นั้นได้ผลจริง โดยเน้นที่มีเป้าหมายชัดเจน คำว่าหุ่นเป๊ะทันใจใน 14 วัน คือการกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน ว่าใช้แล้วจะเห็นผลภายในเวลาที่ระบุ 14 วัน ใช้คำว่าหุ่นเป๊ะ ซึ่งเป็นภาษาที่สื่อถึงรูปร่างดี เพรียวสวย ตามค่านิยมปัจจุบัน การระบุระยะเวลาอย่างชัดเจนทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าแค่ 2 สัปดาห์ก็เห็นผลแล้ว เป็นการเร่งเร้าให้ตัดสินใจเร็วขึ้น 3. มีการใช้สื่อ ตัวอย่าง โอ้ยดูสิ โฆษณาอาหารเสริมลดน้ำหนักอีกแล้ว ใช้ถ้อยคำที่แสดงให้เห็นว่ามีการใช้สื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางในการเผยแพร่โฆษณาซึ่งในที่นี้คือ Instagram โดยเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นได้ง่ายและรวดเร็วทำให้ผู้บริโภคเห็นโฆษณาได้บ่อย และต่อเนื่องทุกวัน จนกลายเป็นสิ่งที่แทรกอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างแนบเนียน ศิลปการสื่อสาร ตัวอย่าง ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย เป็นการสื่อสารในลักษณะ ตัดความกังวลของผู้บริโภคทำให้รู้สึกว่าสินค้านี้ง่ายและสะดวกต่อการใช้ โฆษณานี้จึงไม่ได้ใช้แค่ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียว แต่เลือกใช้ถ้อยคำที่มีพลังในการจูงใจ ซึ่งถือเป็นลักษณะสำคัญของศิลปะการสื่อสาร ที่เน้นการโน้มน้าวใจให้เกิดความรู้สึกอยากทดลองหรือซื้อสินค้า การใช้ภาษาโน้มน้าวใจในการโฆษณาคำเชิงบวก ตัวอย่าง เปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ ประโยคนี้เป็นการใช้คำเชิงบวก ที่เน้นการโน้มน้าวใจในระดับของความรู้สึกและภาพลักษณ์ในใจผู้บริโภค โดยมีคำว่าคนใหม่ สื่อถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ทั้งรูปร่าง บุคลิกภาพ และความมั่นใจ เป็นการกระตุ้นให้ผู้บริโภครู้สึกว่า เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นี้แล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เช่น จากคนอ้วนเป็นคนหุ่นดี จากคนไม่มั่นใจ เป็นคนมั่นใจ จากคนที่ไม่มีคนสนใจ กลายเป็นคนโดดเด่น 2. การใช้คำกระตุ้นการกระทำ ตัวอย่าง รีบเลย วันนี้วันสุดท้าย รับส่วนลดพิเศษ 50% เมื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ข้อความนี้เป็นตัวอย่างของการใช้กลยุทธ์การโน้มน้าวใจแบบเร่งด่วน Scarcity and Urgency Appeal ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้กระตุ้นให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อทันที โดยไม่คิดนาน 3. การสร้างความคาดหวังหรือสัญญา ผิวกระจ่างใสใน 14 วัน เห็นผลจริงจากผู้ใช้กว่า 90% เป็นการให้สัญญาว่าจะเห็นผลภายในระยะเวลาแน่นอน 14 วัน ใช้สถิติมาสร้างความน่าเชื่อถือ เช่น ผู้ใช้กว่า 90% เห็นผลทำให้ผู้บริโภคเกิดความคาดหวังว่าจะได้รับผลลัพธ์เหมือนสื่อสาร ตัวอย่าง ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย เป็นการสื่อสารในลักษณะ ตัดความกังวลของผู้บริโภค ทำให้รู้สึกว่าสินค้านี้ง่ายและสะดวกต่อการใช้ โฆษณานี้จึงไม่ได้ใช้แค่ข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเพียงอย่างเดียว แต่เลือกใช้ถ้อยคำที่มีพลังในการจูงใจ ซึ่งถือเป็นลักษณะสำคัญของศิลปะการสื่อสาร ที่เน้นการโน้มน้าวใจให้เกิดความรู้สึกอยากทดลองหรือซื้อสินค้า 4. ใช้ศิลปะการสื่อสาร ตัวอย่าง ไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกาย เป็นการสื่อสารในลักษณะ 5. การใช้ภาษาสร้างอารมณ์ร่วม ตัวอย่าง แค่วันละเม็ดดูดีได้แบบที่คุณเคยฝันไว้จากโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อผิวขาวใส คำอธิบายซบแค่วันละเม็ด ใช้ภาษาง่าย สบาย ชวนให้รู้สึกว่าไม่ยุ่งยากดูดีได้แบบที่คุณเคยฝันไว้ เล่นกับอารมณ์ความหวังและความฝัน ของผู้บริโภคที่อยากดูดีสร้างภาพในใจของชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการกินผลิตภัณฑ์ทำให้เกิดอารมณ์ร่วม การเล่นคำ ตัวอย่าง ผอมง่ายได้หุ่นไว ไม่ต้องอดให้ใจพัง ประโยคนี้ใช้การเล่นคำด้วยจังหวะที่คล้องจองกัน ผอมง่ายหุ่นไวใจพัง ทำให้ฟังดูรื่นหูและจำได้ง่าย โน้มน้าวด้วยการชูข้อดีของผลิตภัณฑ์ ผอมง่ายหุ่นดี และไม่ต้องฝืนใจตัวเอง เป็นเทคนิคในการใช้ภาษาที่มีความคล้องจอง ซ้ำเสียง หรือมีความหมายสองใน เพื่อให้ข้อความฟังดูน่าสนใจ จำง่าย และมีผลต่ออารมณ์ของผู้ฟังช่วยดึงดูดความสนใจ และเพิ่มพลังในการโน้มน้าวใจ 6 7 การใช้สำนวนหรือสุภาษิต ตัวอย่าง อ้วนเป็นหมู ใครจะดูว่าเป็นนางฟ้า การใช้สำนวนหรือสุภาษิต เป็นกลวิธีที่ช่วยเพิ่มความน่าสนใจ และทำให้ข้อความโฆษณาจดจำได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยโน้มน้าวใจ โดยอาศัยถ้อยคำที่คนไทยคุ้นเคย และให้ความรู้สึกจริง หรือมีภูมิปัญญา แฝงอยู่เป็นการใช้สำนวนเปรียบเทียบ เพื่อกระตุ้นให้ผู้ฟังรู้สึกว่าหากปล่อยให้อ้วน จะไม่มีใครมองว่าเราสวยหรือดูดีเหมือนนางฟ้า เป็นการเล่นกับอารมณ์ และความคาดหวังการคำถามปลายเปิด
8 ทางสังคม
ตัวอย่าง จะดีกว่าไหม ถ้าคุณลดน้ำหนักได้ โดยไม่ต้องอดอาหารหรือออกกำลังกาย ประโยคนี้เป็นตัวอย่างของการตั้งคำถามปลายเปิด ซึ่งเป็นเทคนิคการโน้มน้าวใจที่นิยมใช้ในสื่อโฆษณา โดยเฉพาะในโฆษณาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดน้ำหนัก เพื่อกระตุ้นความสนใจและอารมณ์ของผู้บริโภค 9 การใช้ตัวเลขสถิติ
ตัวอย่าง
และผลการวิจัย ตัวอย่าง จากผลการวิจัยในผู้ทดลอง 100 คน พบว่า 92% มีน้ำหนักลดลงภายใน 30 วันหลังทานผลิตภัณฑ์ของเรา ประโยคนี้เป็นตัวอย่างของการโน้มน้าวใจด้วยตัวเลขสถิติ และผลการวิจัย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและความมั่นใจให้กับผู้บริโภค โดยใช้เทคนิคต่างๆ ดังนี้ 1. การอ้างอิง ผลการวิจัย การใช้คำว่าจากผลการวิจัย เป็นการสื่อว่ามีการทดสอบอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่แค่การกล่าวอ้างลอย ทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าผลิตภัณฑ์นี้ผ่านการทดลองแล้ว และมีข้อมูลรองรับ 2. การใช้ตัวเลขที่แม่นยำ Precision in Statistics ระบุจำนวนผู้ทดลอง 100 คน ทำให้ข้อมูลดูเป็นรูปธรรม และจับต้องได้ใช้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ชัดเจน 92% เป็นสัดส่วนที่สูงมาก สื่อถึงโอกาสสำเร็จสูง ช่วยเสริมความมั่นใจว่าถ้าเกือบทุกคนได้ผล ฉันก็น่าจะได้ผลด้วย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ